สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ <laughs> เบิดชัย มีบอนมาแบ่งปันอีกนะครับเนาะ12 กระถางนะครับ แต่อาจจะมีแบบไม่เยอะนะครับเนาะก็ซ้ำๆกันนะครับ ดูครับทุกท่านสวยงาม 12 กระถางตรงนี้นี่ถือว่าสวย แล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นแจ้งค่าส่งก่อนเนาะค่าส่งก็ แบบโอนเหมาเหมา50 บาทนะครับ แล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางเหมาเหมา60 บาทเหมือนเดิมคือเก่า <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกท่านธุระเยอะมากแล้วก็ แฟนไม่สบายนะครับ ช่วงนี้เป็นแฟนเป็น ไข้หวัดนะครับ เพราะว่า ทั้ง อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับ ชื้นๆเนาะ เลยแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็ยุ่งๆกับร้านด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะลงคลิปวันเว้นวันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวถ้าเบิดชัยมีเวลาเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ มาครับเรามาดูต้นแรกกันนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรแบ่งปันบ้างนะจ๊ะ ต้นแรกทุกท่านมณีล้อมเพชรอันนี้ผมแยกหน่อไว้ดูหน่ออวบๆใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ด่างสวยมากนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้ดูสิ ด่างสวยด่างสวยเป็นไม้แยกหน่อโตไวเนาะดูครับรากทะลุกระถางและไม้แยกหน่อ <laughs> โตไวมากไม้แยกหน่อข้อดีคือโตไวแต่ข้อเสียคือใบแรกมันจะเก้งเด้งก้างด่างนะครับ แบบนี้ <laughs> ต้องเอาไปไล่ฟอร์มเอานะครับเนาะมณีล้อมเพชรกระถางนี้ด่างสวยครับทุกท่านด่างสวยขอในราคา80 บาทนะครับ80สำหรับมณีล้อมเพชรเพราะว่าแยกหน่อเนาะแยกหน่อแล้วก็ ด่างสวยด้วยนะครับ เหมือนต้นแม่เลยนะครับ นี่มณีล้อมเพชรนะครับ ด่างสวยๆแล้วนี่ใบล่าสุด เปิดใบใหม่มาหน่ออ่อน นี่เปิดใบใหม่มาสวยเลยนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้80 บาทนะครับ สีเลิกงามทุกท่านสีเลิกงามมาแล้วนะครับเนาะท่านไหนที่ยังไม่ได้นะครับ สีเลิกงาม วันนี้เบิดชัยมีมาแบ่งให้นะครับ ในราคา60 บาททุกท่านดูเถอะ โอ้เหลืองสวยมาเลย60 บาทนะครับสำหรับสีเลิกงามกระถางนี้ ดู4 นิ้วนะครับ60 บาทเนาะป้ายสวย ป้ายสวยด่างสวยนะครับ มาแล้วนะครับต้นแม่นี่สวย สีเลิกงามยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะผมว่าเป็นบอนที่แบบน่าเก็บสะสมมากนะครับ ผ่ามาก็สวยเนาะนี่สีเลิกงามนะครับ สีเหลืองสีเขียวมาแล้วนะครับ60 บาทครับ สีเลิกงาม เทพพสุธาทุกท่านนี่สวยงามเลยเทพพสุธา ดูครับ ผ่าแผงมาจากเทพสายลุงเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นเทพพสุธาต้นนี้นี่สวยเลยทุกท่านดูด่างสวยมากนะครับ เทพพสุธาเปิดให้ในราคา180 บาทนะครับ180 บาทสำหรับเทพพสุธา นี่ครับสวยต้นนี้ด่างสวยเหลืองสวยด้วยดูสิทุกท่านดูโอ้งามเนาะ <laughs> ก็อยากขายก็งามหมดเลยเบิร์ด <laughs> แต่มันงามจริงแหม <laughs> มันงามจริงก็ไม่ได้ขนาดนั้น <laughs> เนาะโอเคนะครับ เทพพระสุธา 180 บาทนะครับ อู้ทุกท่านดูต้นนี้ ต้นนี้สวย ต้นนี้คือ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ นี่ แผงสวยมากเนาะ โอ้กระถางนี้แปลกเลยนะครับ แปลกสวย ไม่มีใครเหมือนดูทุกท่าน อันนี้แผงนะครับ กระถางนี้ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ขอในราคา 250 250 นะครับศิลาหุ้มทองป้ายเหลือง ดูสีแดงเข้าแล้วนะครับโอ้เอาไปเลี้ยงนี่เวลากัดสีน่าจะสวยเนาะ แต่เขาป้ายเหลืองอ่ะดูป้ายเหลืองทุกใบเลย นี่ป้ายเหลืองทุกใบนะครับ อันนี้ขอในราคา 250 บาทศิลาหุ้มทองแผง ป้ายเหลืองทุกท่าน ต้นนี้เก็บได้เก็บเลยนะครับเนี่ย แปลกไม่มีในตลาด นี่ครับ 250ศิลาหุ้มทอง ป้ายเหลืองนะครับ ต่อไปเป็นแก๊งบับเบิลบีทุกท่าน นี่มีมาแล้วบับเบิลบี บับเบิลบีบับเบิลใจ <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับบับเบิลใจบับเบิลบีกระถางที่1นะครับ 250 นี่กระถางนี้ป้ายมาสวยเหลืองสวยเลยนะครับ นี่บับเบิลบีเดี๋ยวเขย่าน้ำทิ้งก่อน <laughs> น้ำตกใส่ นี่ครับบับเบิลบีกระถางที่1เนาะ250 บาทนะครับบับเบิลบีกระถางที่1ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอบอกเบอร์ชัยได้นะครับ นี่บับเบิลบีสวยๆเลย 250 กระถางที่1ต่อไปบับเบิลบีกระถางที่2ครับทุกท่าน นี่ดูสวยวันนี้คัดบับเบิลบีหน้าสวยๆมาให้เลย 250 บาทนะครับ 250 นะครับสำหรับบับเบิลบีนี่กระถางที่2นะครับ คัดแบบหน้าสวยๆมาแบ่งให้เลยบับเบิลบีวันนี้นี่บับเบิลบี เป็น ตัวละครใน Transformer ผมก็รู้จักนะ <laughs> ไม่ใช่รู้จักแต่แค่ทอมแอนเจลี่นะ <laughs> Transformer ก็รู้จักนะทุกท่าน <laughs> กระถางที่2บับเบิลบี250นะครับ ต่อไปบับเบิลบีกระถางที่3ดูโอ้โหวันนี้คัดให้แบบสวยๆอลังการเลยนะครับ บับเบิลบี250กระถางละ250ทุกท่านด่างสวยทุกใบนะครับด่างสวยทุกใบโตมาสวยมากบับเบิลบีเหลืองเหลืองเขียวๆนะครับมีเม็ดเข้าด้วยดูมีเม็ดสีเข้าด้วย250ครับบับเบิลบีกระถางที่3ต่อไปบับเบิลบีกระถางที่4นี่ดูโอ้โห วันนี้คัดแก๊งบับเบิลบีให้เลยบับเบิลบี and the gang <laughs> สวยงามนะครับเนาะบับเบิลบีกระถางนี้เอาไป250นะครับกระถางที่4นะครับวันนี้ The Gang Bubble Bee ผมมีอยู่5กระถางนะนี่ครับ250 บาท ต่อไปบับเบิลบีกระถางสุดท้ายทุกท่านสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ นี่ไงโอ้โห250นะครับบับเบิลบีกระถางนี้มี3ใบละ นอกนั้นมี2ใบนะครับอันนี้มี3ใบเลย นี่ครับกระถางละ 250 บาทนะครับ Bumble Bee G2 นี่ผมก็จะติดไว้เป็น Bumble Bee G2 เนาะเอาไปแยกเอา G1 G2 <laughs> อธิบายไม่ถูกนะครับเนาะแต่ G2 จะสวยกว่า G1 นะครับนี่มีอยู่ 5 กระถางนะครับ Bumble Bee กระถางละ 250 บาทนะครับนี่สนใจ Bumble Bee ต้นไหนก็แคปนะครับ capture แล้วส่งมาบอกได้ หรือจะเหมาหมดก็ได้นะ Bumble Bee เนี่ย <laughs> เหมาหมดก็ได้นะครับเนาะ5ต้น ถ้าใครเหมาเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันอีกที เหมาก็ราคาพิเศษกันไปนะครับเนาะเผื่อท่านไหนจะเอาไปต่อนะครับ Bumble Bee นะครับนี่สนใจต้นไหนทักมาได้เลย บอนสีเพชรแสนมณีทุกท่านนี่ต้นนี้ครับเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู เพชรแสนมณีเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่สีแดงเข้าละเพชรแสนมณี โอ้ตอนนั้นก็แพงมากนะครับวันนี้ก็แบ่งให้ในราคา300 บาทนะครับสำหรับเพชรแสนมณีนะครับดูเปิดสวยมาแล้วนะครับเขาจะออกทองทองอ่ะเพชรแสนมณีเนาะทองทองแดงแดงนะครับตามแบบฉบับเดี๋ยวต้นแม่ก็ขึ้นให้ดูแล้วนะครับนี่เพชรแสนมณีกระถางนี้แบ่งให้ในราคา300นะครับทุกท่านสำหรับเพชรแสนมณีนะครับโอ้โหเพชรยังไม่พอมีแสนมณีอีก <laughs> เพชรยังไม่พอ มีแสนมณีอีกโอ้โหจะรวยไปถึงไหน <laughs> ต้นนี้จะรวยไปถึงไหน300 บาทนะครับสำหรับ เพชรแสนมณีกระถางนี้นะครับดูสวยแล้วเปิดใบมาสวยเลย ต่อไปเป็นกู๊ดลักทุกท่านดูด่างมาแล้วกู๊ดลักโอ้โหไม้แบบไม้แลไม้เทพนะครับสำหรับกู๊ดลัก เดี๋ยวขึ้นรูป ตัวอย่างให้ดูนะครับต้นแม่ ประมาณนี้ตอนโตดีกว่าไม่ใช่ต้นแม่นะครับเนาะต้นแม่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ผมผ่าไปละเดี๋ยวขึ้นรูปตอนโตให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้เป็นกู๊ดลักนะครับทุกท่านมันก็จะประมาณนี้เนาะนี่ครับกู๊ดลักมีอยู่2กระถางนะวันเนี้ยสวยๆเลยกู๊ดลักแบ่งให้ในราคากระถางละ300 บาท300 บาทนะครับทุกท่านสำหรับกู๊ดลัก นี่ สวยกู๊ดลักเป็นบอนที่สวยนะครับเนาะมันจะแก่ๆมามันดำๆเหลืองๆอ่ะทุกท่านกู๊ดลักนะครับนี่ครับ300 บาทกระถางที่1นะครับนี่เหลืองมาแล้วนะครับ300แต่ถ้าเหลืองเยอะๆนี่แพงมากกู๊ดลักอ่ะอันนี้ก็นี่ครับเหลืองแดงมาแล้วนะครับกู๊ดลัก300 บาท นี่กระถางที่2โอ้ แล้วหลอดใหม่ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเอาไปลุ้นเอานะครับเนาะหลอดใหม่โอ้โหเห็นเหลืองๆมาแล้วนะครับกู๊ดลัก เอาไป300กระถางละ300มีอยู่2กระถางเนาะกู๊ดลักใครสนใจก็ทักมาได้นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีของเบิดชัยแบ่งให้นะครับ12กระถาง12ต้น น้อยๆแต่แบ่งให้นานๆ <laughs> สนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ